เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกันมนุษย์ของเราเนี่ยถึงเป็นสัตว์แค่เพียงสายพันธุ์เดียวบนโลกนะครับที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ตามสัญชาตญาณหรือว่าสันดานดิบอะไรของตนเองแต่กลับกันครับเรากลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ใช้ทั้งความคิดความอ่านหลักเหตุผลหรือว่าสามารถพัฒนาสมองเราเนี่ยให้ได้มี skill ขนาดว่าคำนวณตัวเลขมีภาษาซับซ้อนหรือสร้างเครื่องจักรอะไรพิลึกเอาไว้ใช้ได้จนแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถส่งยานออกไปนอกโลกได้เลยนะครับคือแบบ ไอ้ความสามารถต่างๆที่มนุษย์ได้มีเหล่านี้มันได้ถูกพัฒนาขึ้นมาตามธรรมชาติจริงๆ หรือว่ามนุษย์ของเราเนี่ยจริงๆแล้ว อาจจะไม่ได้วิวัฒนาการมาจากดาวโลกหากแต่เราเนี่ยอาจจะเป็นผลงานในการสร้างหรือดัดแปลงพันธุกรรมอะไรของใครบางคนขึ้นมาแล้วเขาก็ได้มอบความรู้อันพิเศษให้กับเราเนี่ยจนเรานะครับได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจ๋งที่สุดบนโลกนี้ซึ่งเมื่อพูดมาอย่างนี้มาเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดบ้าๆบอๆที่เด็กเนิร์ดเขาถกกันใช่ไหมครับหากแต่ แอดก็ไปเจอมาว่ามันมีหลักฐานโบราณอะไรบางอย่างนะครับที่เขาได้กล่าวถึงวิธีการกำเนิดของชาติพันธุ์มนุษย์เราอย่างแปลกประหลาด แล้วเราก็ไม่แน่ใจด้วยนะครับว่าจริงๆแล้ว DNA ของมนุษย์เนี่ยอาจมีส่วนผสมของมนุษย์ต่างดาวด้วยหรือเปล่าซึ่งแบบทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นกันเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ โดยเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาจากการขุดค้นพบพวกจารึกโบราณอะไรต่างๆของอารยธรรมซูเมเรียนหรือว่าหนึ่งในอารยธรรมที่เชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งตอนแรกๆที่เขาได้มีการนำเอาจารึกเหล่านั้นมาตรวจอ่านดูเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นแค่เรื่องราวบันทึกของรายชื่อกษัตริย์ตามลำดับราชวงศ์อะไรอย่างนั้นทั่วไปเนี่ยแหละหากแต่ว่าความแปลกประหลาดก็คือพอพวกเขาเนี่ยได้เริ่มอ่านชื่อกษัตริย์เนี่ยถอยไปเป็นยุคที่เก่าขึ้นเก่าขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไอ้เรื่องราวของกษัตริย์เหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกบันทึกธรรมดาแบบท่านเกิดเป็นลูกใครมาจากไหนหรือว่ามีลักษณะการใช้ชีวิตเป็นอย่างใดนะหากแต่มันจะเป็นการบันทึกแนวๆแบบ กษัตริย์นั้นมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศได้หรือว่าสามารถปล่อยพลังอะไรเนี่ยออกมาได้ราวกับผู้วิเศษเลยนะครับซึ่งแบบเดี๋ยว ทำไมอยู่ๆไอ้บันทึกที่มันควรจะเขียนแค่วงวานกษัตริย์เป็นใครมาจากไหนเนี่ยมันถึงได้บอกเล่าเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติไปแบบนั้นล่ะหนำซ้ำนะครับ ไอ้แผ่นจารึกอันนี้เนี่ยมันก็ยังได้บอกอีกว่าการที่มนุษย์เรารู้จักการพูดการใช้ภาษาหรือว่ามีระบบคำนวณอะไรต่างๆเอาไว้ได้มันก็เกิดจากการที่กษัตริย์ผู้แรกของเขาเนี่ยแหละครับ ได้มอบความรู้ต่างๆนี้ให้กับมนุษย์รวมถึงมีการให้ความรู้ในการสร้างโรงสร้างเรืออะไรต่างๆที่มันลอยขึ้นได้ด้วยซึ่งไอ้คำที่ลอยในหลักจารึกเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นแค่ลอยในน้ำหรือว่าลอยในอากาศครับแต่ที่มันเด็ดๆเลยก็คือ มันได้มีการเขียนเรื่องบอกด้วยว่าต้นกำเนิดของกษัตริย์เหล่านี้เนี่ยเขาได้ลงมาจากที่สูงครับผมซึ่งด้วยความที่มันบอกมาอย่างคร่าวๆสามารถตีความไปได้อย่างหลากหลายเนี่ยแหละมันก็เลยมีกลุ่มคนนะครับที่เขาตีความว่าไอ้ที่สูงซึ่งกษัตริย์ได้ลงมาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงท้องฟ้าอย่างเดียวครับ แต่มันอาจจะหมายถึงกษัตริย์เนี่ยได้มาจากอวกาศอันไกลโพ้นแล้วก็มาลงยังโลกเรานะครับ นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เกิดทฤษฎีที่ว่าองค์สมมุติเทพของพวกเขาซึ่งเขาจะเรียกว่าอนูนากีที่แปลว่าองค์ซึ่งลงมาจากฟ้าสวรรค์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่องค์สมมุติเทพหรอกหากแต่ว่าเป็นกลุ่มของมนุษย์ต่างดาวที่เคยลงมาปกครองโลกครับผม ซึ่งเรื่องราวของเขาเหล่านั้นจะเป็นยังไงพวกเขามาจากไหนแล้วทำไมพวกเขาถึงต้องลงมาปกครองโลกนี้ด้วยหรือว่าปัจจุบันอนูนากิเหล่านี้เนี่ย ไปไหนกันหมดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆมาฟังกันเลยดีกว่าก็คือไอ้คนที่เชื่อในทฤษฎีนี้นะครับเขาก็กล่าวว่าไอ้พวกอนูนากิหรือว่าบรรพกษัตริย์โบราณอะไรของซูเมเรียนที่เขามีพลังเหนือเทพนะ จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็อาจจะเป็นอารยธรรมต่างดาวที่แบบมีการพัฒนาอะไรในด้านเทคโนโลยีให้ได้ล้ำไปกว่ามนุษย์โลกเราในทุกวันนี้แล้วนะคือเขาเนี่ยสามารถมียานอวกาศบินไปเที่ยวอย่างต่างถิ่นได้แล้วโดยดวงดาวที่พวกเขาได้อาศัยอยู่เนี่ยมันเป็นดวงดาวที่มีชื่อว่านิบิรุซึ่งก็เป็นดาวเคราะห์จากอีกระบบสุริยะหนึ่งนะที่ว่ากันว่ามันจะมีความใหญ่มากกว่าโลกไปถึง 3-4 เท่าเลยครับและลักษณะที่โดดเด่นของดาวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นดวงดาวที่มีสีแดงอยู่เยอะเนื่องจากว่าบนดวงดาวนะครับมันจะมีธาตุเหล็กอยู่สูงไงมันก็เลยได้ทำให้ทั้งน้ำแล้วก็ชั้นบรรยากาศของดวงดาวเนี่ยก็กลายเป็นสีแดงเหมือนกับเลือดอยู่ตลอดเวลาเลยแต่มันก็คงจะเป็นสภาพที่แบบ ชาวอนูนากีชาวนิบิรุอะไรเนี่ยเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ละมั้งเขาก็เลยอยู่มาจนพัฒนาเทคโนโลยีได้นะครับผม แต่ก็เช่นเคยกับสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับอารยธรรมที่พัฒนาจนล้ำเลยก็คือพวกเขาเนี่ยเริ่มไม่รักษาสิ่งแวดล้อมกันครับจนทำให้สภาพอากาศบนดาวนิบิรุเนี่ยก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นสภาพที่อยู่อาศัยไม่ได้แล้วนะครับซึ่งไอ้สภาพที่ว่านี่แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่แอดก็จินตนาการว่ามันคงจะเป็นอากาศที่แบบมีฝุ่น PM 1.4 อะไรแบบเนี้ยล่องลอยอยู่เต็มดวงดาวของพวกเขานะมั้งครับซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้พวกอารยธรรมต่างดาวเหล่านี้นะเริ่มที่จะขับยานอพยพออกนอกตัวดาวกันไปแล้วซึ่งไอการอพยพดังกล่าวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะอพยพย้ายที่อยู่อะไรกันไปนะหากแต่ว่าพวกเขาเนี่ยตั้งใจจะอพยพไปหาแร่ธาตุตัวหนึ่งครับที่ว่ากันว่าแร่ธาตุตัวดังกล่าวเนี่ยมันจะมีอนุภาคในการไปฟอกให้อากาศบ้านเขาเนี่ยกลับกลายเป็นอากาศที่ไม่เป็นพิษได้นะครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือไอ้พวกนี้เขาได้อพยพไปหาไส้กรองมาใส่เครื่องกรองอากาศที่บ้านเขานั่นแหละ ซึ่งไอ้แร่ธาตุตัวดังกล่าวที่ว่ากันว่าอานุภาพของมันเนี่ยจะสามารถทำให้อากาศบ้านเขามันสะอาดได้นะครับ นั่นก็คือแร่ทองคำนั่นเอง ซึ่งว่ากันว่าบนดาวนิบิรุเนี่ยมันมีอยู่น้อยมากเลยนะครับ พวกเขาก็เลยต้องออกไปเสาะแสวงหาจากดวงดาวดวงอื่นเนี่ยแหละ ซึ่งเรื่องทองคำสามารถฟอกอากาศอะไรได้เนี่ยแอดบอกตรงๆนะว่าแอดอินมากขนาดว่าเราเนี่ยอุตส่าห์ลองไป search ดูในเน็ตเลยนะว่าทองคำอะครับมันจะมีความสามารถในการฟอกอากาศได้ยังไงเหรอคือมันมีอานุภาพอะไรพิเศษในทองคำที่มันทำปฏิกิริยาเคมีกับอากาศหรือเปล่านะครับ แอดก็เลยได้ไป search หามาอยู่หลากหลายที่เลยจนกระทั่งไปเจอว่าไอ้นาซาเนี่ยเขาก็มีการใช้ทองคำอยู่ในอวกาศของพวกเขาเหมือนกันนะ เนื่องจากทองคำเนี่ยมันจะมีความสามารถในการสะท้อนหรือว่าป้องกันการกัดกร่อนตัวยานจากรังสีอัลตราไวโอเลตรังสีเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้แต่ว่าสิ่งที่แอดยังหาไม่ได้เลยก็คือไอ้เรื่องราวของการที่อนุภาคทองคำเนี่ยมันจะไปฟอกอากาศอะไรให้มันสะอาดได้นะครับผมคือมันอาจจะมีก็ได้มั้งแต่แอดยังหาไม่เจอนะครับผมซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเป็นสายเคมีและมีข้อมูลอะไรเยอะมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถเอามาคอมเมนต์ด้านล่างเป็นวิทยาทานได้นะครับแอดก็อยากรู้อยู่เหมือนกัน แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับในเมื่อทองคำเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งชาวอนูนากิมีความจำเป็นจะต้องใช้อย่างมากคักหากแต่ว่าตัวทองคำนะครับมันก็มีอยู่บนบ้านเขาน้อยโข เหล่าอนูนากิต่างๆเนี่ยก็เลยพยายามส่งยานออกไปยังดาวต่างๆเพื่อไปสำรวจหาไอ้ทองคำอะไรแบบนี้แหละว่าดาวไหนมันมีทองคำอยู่เยอะนะครับซึ่งนั่นมันก็ทำให้พวกอนูนากิเนี่ยมาเจอกับดาวที่เรียกว่าโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งพอเจอปุ๊บนั่นเหล่าอนูนากิก็ไม่รอเลยครับ รีบลงมาตั้งอาณานิคมเหมืองแร่ต่างๆจะขุดทองจากดาวโลกเนี่ยเอากลับไปใช้ยังดาวเขากันนะครับผม โดยไอจุดที่อนูนากิได้มาจอดยานและตั้งอาณานิคมขุดทองอยู่เนี่ยในบันทึกนะครับก็ได้กล่าวว่ามันมีการตั้งชื่อว่าเอนรีดูซึ่งเอนรีดูเนี่ยปัจจุบันมันจะมีซากโบราณอยู่จริงๆนะ คือมันจะอยู่ทางแถบตอนที่เป็นใต้ๆของซูเมเรียนหรือว่าติดกับอ่าวเปอร์เซียในปัจจุบันเนี่ยแหละครับคือมันมีซากเมืองอะไรเนี่ยยังหลงเหลืออยู่ตรงนั้นเลยนะครับและนั่นแหละถ้าหากเราเชื่อในทฤษฎีเรื่องมีมนุษย์ต่างดาวได้เคยลงมาบนโลกนะครับ ไอเมืองโบราณแห่งนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่มนุษย์ต่างดาวนะครับได้ลงมาตั้งอาณานิคมเนี่ยแหละ ซึ่งเมื่อพวกเขาได้ลงมาตั้งอาณานิคมเสร็จนะก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆพวกเขาจะดุ่มๆขุดแร่ทองอะไรแบบนี้เลยนะเพราะแบบแหมอารยธรรมของพวกเขาก็ก้าวล้ำกันแล้วใช่ไหมครับคงจะไม่แบบเอามือเอาตีนมาเขี่ยทองหรอกนะงานขี้ครอกแบบนี้เนี่ย เขาก็ต้องให้พวกขี้ครอกมันทำกันซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าหากใครเดาว่าเดี๋ยวไอ้พวกอนุนากิจะต้องมาจับมนุษย์ไปใช้แรงงานขุดเหมืองทองอะไรกันแน่เลยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าในยุคแรกๆที่อนูนากิได้เอายานลงมาจอดบนโลกเนี่ยก็ว่ากันว่า มันยังเป็นยุคที่มนุษย์น่ะยังไม่ได้กำเนิดขึ้นมาเลยนะครับผมหรือถ้าจะพูดให้ถูกตามตำนานนี้ก็คือมันยังเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานั่นเอง เนื่องจากว่าพวกอนูนากิในสมัยก่อนที่เขาได้ขนยานอะไรมากันเนี่ยนะเขาก็จะมีแรงงานทาสมาจำนวนหนึ่งด้วยซึ่งเจ้าทาสเหล่านี้เนี่ยก็จะมีชื่อเรียกว่าอิกิกินะครับคือเหมือนกับอิกิกิเนี่ยมันจะเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งซึ่งได้อยู่บนดาวนิบิรุด้วยกันเสร็จแล้วมันก็เกิดการทะเลาะตบตีกันกับชาวอนูนากิเนี่ยแหละแล้วก็ไปตบพ่ายครับทำสงครามแพ้เขาที่พอทำแพ้เสร็จเนี่ยก็โดนเขาต้อนมาเป็นทาสกันหมดเลยและตอนนี้พออนูนากินะครับ ได้อพยพย้ายไปดวงดาวอื่นเพื่อไปทำเหมืองแร่เหมืองทองอะไรเนี่ยก็นำเอาไอ้พวกชนเผ่าอิกิกิเหล่านี้เนี่ยแหละมาใช้เป็นแรงงานขี้ครอกในการขุดเหมืองด้วยนะก็ขุดแบกหามอะไรตามประสาทาสทั่วไปหากแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยก็เหมือนกับกลุ่มทาสที่มีชื่อว่าอิกิกิเหล่านี้นะครับเขาจะมีแนวคิดแล้วว่าเอ๊ะแล้วทำไมข้าต้องเป็นทาสพวกเองด้วยคือบรรพชนข้ารบแพ้เองครั้งเดียวนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะต้องมาเป็นทาสของพวกเองตลอดชีวิตนะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยมันเหมือนจะมีอิกิกิยศสูงอันหนึ่งที่เขาคิดว่าเขากร่างแล้วเขาก็มองเห็นว่าอนูนากิตอนที่มันอพยพมาอย่างที่เนี่ยมันได้อพยพเอาอิกิกิมาเยอะกว่าอนูนากินะครับคือเอามาแค่แบบเฮดอ่ะแล้วก็แบบขนแรงงานมาเยอะๆดังนั้นเองอิกิกิก็คิดว่าถ้าหากข้ามีกลุ่มคนเยอะกว่าอะไรแบบเนี้ยงั้นก็หมายความว่าพวกเราเนี่ยสามารถกบฏแล้วก็ไปฮวบอำนาจได้สิเราคนเยอะกว่าเราจะไปกลัวอะไรใช่ไหม นั่นแหละไอหัวโจกของอิกิกินะครับมันก็ได้รวมหัวคนครั้งใหญ่เลยหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาตบกับอนูนากิจนกระทั่งกลายเป็นสงครามมหากาพย์ที่มันได้มีการบันทึกเอาไว้ในแผ่นจารึกดุ้นนี้เลยนะครับแต่ชิชะผิดคาดครับคือถึงแม้ว่าอนูนากิเนี่ยมันจะขนคนมาน้อยกว่าพวกอิกิกิก็ตามโอ้ยกูกิอะไรเยอะเหลือเกินถ้าแอดลิ้นพันกันนี่ขอโทษด้วยนะครับผมอนูนากิเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีคนน้อยกว่านะหากแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีอะไรของพวกอนูนากิเนี่ย มันก็เป็นเครื่องมือรบที่แบบอิกิกิไม่สามารถเทียบติดได้เลยไงคือเอานึกภาพแล้วกันว่าแบบพวกทาสที่ใช้แรงงานเป็นจอบเสียมอะไรเงี้ยจะเอาจอบเสียมลุกขึ้นไปสู้กับ กลุ่มนายทาสที่เขามีอาวุธเป็นปืนเป็นระเบิดอ่ะนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยอนูนากินะครับก็ทำสงครามจนกระทั่งกวาดอิกิกิเนี่ยไปซะเกลี้ยงเลยโดยไอ้ตำนานเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกบันทึกอยู่ในจารึกแนวๆแบบสงครามของเทพเจ้าอะไรกันแบบนี้นะครับจนในที่สุดเนี่ย ไอ้พวกชนทาสต่างๆที่ชื่อว่าอิกิกิเนี่ยก็ไม่เหลือเลยครับคือหายเกลี้ยงกันไปหมดแต่ทีนี้อนูนากิก็คิดหนักแล้วแบบอ้าวชิบหายแล้วไม่มีทาสอยู่แล้วเขาจะเอาแรงงานที่ไหนมาขุดเหมืองต่อแล้วใช่ไหมครับซึ่งนั่นแหละครับมันก็เป็นตอนที่มนุษย์ของเราเนี่ยเริ่มจะมีบทบาทละ ก็คือเหมือนกับทางผู้บัญชาการชั้นสูงของอนูนากินะครับเขาก็ไปสั่งให้ฝ่ายพัฒนาและวิจัยอะไรของเขาเนี่ย ไปหยิบสิ่งมีชีวิตอะไรซึ่งมันมีอยู่บนโลกก็ได้เอามาพัฒนาสายพันธุ์ให้มันกลายเป็นแรงงานทาสอันใหม่ที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถใช้แรงงานทาสได้แบบ เชื่องๆแล้วก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาก่อกบฏแบบที่พวกอิกิกิมันเคยทำด้วยนะครับโดยว่ากันว่าเหล่าอนูนากิพวกเนี้ย เขาก็ได้ไปหยิบเอาลิงจากหลากหลายสายพันธุ์บนโลกนี้เลยแหละมาทดลองตัดต่อพันธุกรรมอะไรกันคือมันจะมีการดัดแปลงแบบทั้งธรรมดาแล้วก็มีการใส่ DNA ของอนูนากิ ลงไปใน DNA ของลิงเหล่านี้ด้วยนะครับเพื่อจะทดลองให้แบบ ลิงมันจะมีความสามารถในการลุกขึ้นมาเดินลุกขึ้นมาพูดคุยหรือว่าทำอะไรอย่างที่อนูนากิทำได้นะครับ ซึ่งด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการทดลองใช่ไหมพอเขาทำไปทำมาเนี่ยมันก็เกิดสายพันธุ์ที่แบบผิดพลาดขึ้นอย่างหลายครั้งเลยคือบางตัวก็มีตาเดียวบ้างบางตัวก็ตัวใหญ่เบิ้มเป็นยักษ์อะไรบ้าง จนว่ากันว่าต่อมาไอ้สิ่งที่เกิดการทดลองผิดพลาดเหล่านี้มันก็คือเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหลายแหล่ในตำนานของพวกคนโบราณเนี่ยแหละซึ่ง ในเวลาต่อมาหลังจากที่พวกอนูนากิเนี่ยได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาหลากหลายสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็ได้สิ่งที่เรียกว่า อดัม 1.0 ขึ้นมาซึ่งมันก็แปลเป็นภาษาไทยว่ามนุษย์ 1.0 นั่นเองนะครับผมคือแบบทำไมเรื่องนี้มันช่างคลับคล้ายคลับคลากับ การกำเนิดมนุษย์ในศาสนาอับราฮัมมาสักขนาดเนี่ยเพราะเราก็รู้ๆกันใช่ไหมครับว่าเรื่องราวการกำเนิดโลกมาของศาสนาเราเนี่ยมันจะมีการสร้างมนุษย์ขึ้นมาคนแรกของโลกเป็นมนุษย์ผู้ชายที่มีนามว่าอาดัม แต่ทว่าจุดแตกต่างระหว่างตำนานอนุนากิกับเรื่องราวในคัมภีร์ในศาสนาต่างๆนะครับเขาก็จะกล่าวว่าไอ้ตอนแรกๆที่เหล่าอาดัมพวกนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้ไม่สามารถโอบจมะอะไรกับใครได้นะครับคือถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นหมันว่างั้นเถอะเนื่องจากว่าไอ้พวกอนูนากิพวกนี้เขายังหลอนกับเรื่องสงครามการตบอิกิกิอยู่ไงที่พวกนั้นพอมันมีกลุ่มคนเยอะขึ้นมาใช่ไหมมันก็รวบรวมคนแล้วก็ลุกขึ้นมาตบกันจนเป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นเองพวกเขาก็ตัดปัญหาตั้งแต่ต้นลมครับก็คือ ควบคุมจำนวนประชากรไม่ให้อดัมเนี่ยมันเกิดมามากเกินกว่าที่พวกเขาต้องการนะครับก็คือทำให้อดัมหรือว่ามนุษย์ 1.0 เนี่ยเป็นหมันมันซะเลย แต่ทว่าอนุนากิเนี่ยก็ไม่ใช่จะใจร้ายใจดำกับมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคือว่ากันว่าข้อดีอย่างหนึ่งของการที่อนุนากิเนี่ยได้พัฒนามนุษย์ขึ้นมาก็คืออนุนากินะครับเขาจะมีความรักมนุษย์อะ ต่างจากการใช้แรงงานทาสพวกอิกิกิเลยก็คือแบบไม่ใส่ใจอะไรเลยเพราะว่าอนุนากิเนี่ยระหว่างที่ใช้แรงงานมนุษย์ไปใช่ไหมพวกเขาก็จะมีการสอนให้มนุษย์เนี่ยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆขึ้นมา มีการเริ่มพูดเริ่มจาสื่อสารกันได้บ้างหรือถ้ามีข้าวอะไรเนี่ยก็เอาให้กินนะครับประมาณว่าแบบเป็นนายจ้างที่น่ารักคนหนึ่งนั่นแหละ และด้วยความที่ในมนุษย์ 1.0 หรือตัวอดัมเนี่ยมันจะมี DNA ของอนูนากิอยู่ไงมันก็เลยได้ทำให้มนุษย์นะครับ สามารถเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่อนูนากิได้สอนเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะครับจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยก็ได้มาจดเป็นเรื่องราวของตำนานอะไรต่างๆได้หากแต่ว่าด้วยความที่มนุษย์ยุคแรกๆเนี่ยก็ไม่เข้าใจไงว่าอนูนากิคืออะไรนะครับเห็นแต่แบบขับยานเหาะขึ้นเหาะลงจากฟากฟ้ากันมนุษย์ก็เลยเรียกคนกลุ่มเหล่านี้ว่าอนูนากิซึ่งก็แปลว่าคนที่มาจากท้องฟ้าหรือ AKA พระเจ้านั่นเองนะครับผม ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อกิจกรรมการขุดทองมันได้ขยายขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งจำนวนมนุษย์ที่มีอยู่ในครอบครองของอนูนากิเนี่ยมันเหมือนจะไม่พอบวกกับอนูนากิเขาก็ไปขี้เกียจนั่งผลิตมนุษย์ขึ้นมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งด้วยแหละครับพวกเขาก็เลยเริ่มคิดว่าอ่ะถ้างั้นเราก็เริ่มสร้างมนุษย์ 1,200.0 ขึ้นมาเลยแล้วกันก็คือให้มนุษย์เนี่ยมันสามารถสืบพันธุ์กันเองได้พวกเขาจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาสร้างนะครับเนื่องจากว่าตลอดหลากหลายปีที่อนูนากิได้คุมมนุษย์อยู่เนี่ยอนูนากิก็เห็นว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่นิสัยดีนะฮะไม่ได้แบบลุกขึ้นมาคิดจะก่อกบฏอะไรแบบพวกอิกิกิพวกเขาก็เลยได้ปลดล็อกความเป็นหมันของมนุษย์ครับก็คือเอามนุษย์เนี่ยมาตัดต่อพันธุกรรมใหม่ให้มนุษย์เนี่ยสามารถจับแขนบีบๆนวดๆกันเองได้และนอกจากนั้นนะครับอนูนากิก็ยังได้เริ่มใส่ความคิดความอ่านอะไรที่ซับซ้อนให้กับมนุษย์ด้วยแล้วอะให้มนุษย์นะครับสามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตนเองเลยไม่ต้องมารอแบบอนูนากิสั่งงานสั่งงงอย่างเงี้ยแล้วค่อยทำตาม คือจะเรียกได้ง่ายๆว่าอนูนากิจริงๆแกก็ขี้เกียจทำงานนะแกก็สั่งให้สมองมนุษย์เนี่ยมีระบบประมวลผลการทำงานตนเองอะไรแบบอัตโนมัติเลยนะครับเอ๊ะทำไมเรื่องนี้ฟังแล้วมันช่างคล้ายๆกับการที่มนุษย์เราเนี่ยได้สร้างปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ขึ้นมาให้ทำงานแทนมนุษย์กันเหลือเกิน มนุษย์หลังๆพอได้พัฒนาแล้วก็เลยหันมาทำอะไรแบบอนูนากิบ้างนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมนุษย์เราณตอนนี้นะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรถึงกับขั้นที่อนูนากิทำนะครับก็คือมีการต่อวีวีหรือว่าใส่เวอร์กูบ้าเข้าไปให้กับมนุษย์พร้อมกับฟังก์ชันที่แบบพอบีบแขนอะไรเล็กๆเนี่ยมันก็จะเกิดเสียง ขึ้นมาได้นะครับผมนั่นแหละพอพวกอนูนากิใส่ฟังก์ชันอะไรเหล่านี้กับมนุษย์เสร็จใช่ไหมอนูนากิก็บอกอ่ะ เจ้ามนุษย์เจ้าไปลองของใหม่ดูหน่อยไปนี่ข้าใส่ฟังก์ชันร้องเสียงอีให้กับเจ้าแล้วเนี่ยลองไปบีบแขนอีนวลนางที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยลองบีบดูลองบีบดูและนั่นแหละครับพอหลังจากที่มนุษย์ได้ทำตามสิ่งที่อนูนากิบอกนะครับมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า มหกรรมการร้องอีได้แบบสนั่นเมืองเลยนะครับคือมันเกิดขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งแบบ อนูนากิเนี่ยก็ยังแทบจะห้ามใจไม่อยู่เลยนะครับจนสุดท้ายมันก็มีเรื่องราวที่อนูนากิ ได้ลงมาโอโบจะมาข้ามสายพันธุ์กับมนุษย์ด้วยนะครับโอ้ my god นี่มันช่างเป็นเรื่องที่ฉาวโฉ่มากเลยนะ และด้วยความที่ว่าเหล่าอนูนากิเหล่านี้นะครับเขาเป็นสายพันธุ์ต่างดาวที่แบบไม่ได้เหมือนกับมนุษย์ 100% ไง คือว่ากันว่าอนูนากิเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มีร่างสูงใหญ่ยักษ์มากเลย ดังนั้นเองลูกๆที่เกิดมาเวลาที่อนูนากิได้มาข้ามสายพันธุ์กับมนุษย์นะครับ มันก็จะเป็นลูกๆที่แบบมีร่างกายซึ่งใหญ่กว่ามนุษย์เป็นแบบพิเศษนะซึ่งก็จะเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมากเลยนะครับ แต่ที่มันแปลกกว่านั้นคือแบบโอ้ แล้วมันจะโอบจะมากันยังไงถ้าอนูนากิมันตัวใหญ่เท่ายักษ์แล้วมนุษย์ไม่คิด แต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับในจารึกโบราณเนี่ยมันก็เลยได้มีสิ่งที่เรียกว่าเนฟิลิมหรือว่ายักษ์ซึ่งเป็นกึ่งสายพันธุ์ระหว่างมนุษย์กับอนูนากิเนี่ยได้บันทึกอยู่ด้วยนะครับผมแล้วประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมในคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์เนี่ยมันก็ยังเคยมีการกล่าวถึงพวกยักษ์อะไรพวกนี้อยู่ด้วยเลยนะครับผมคือแบบยิ่งพอฟังเรื่องนี้ไปเนี่ยเราก็ยิ่งรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวในไบเบิลของศาสนาคริสต์เนี่ย เขาจะมีความเชื่อมโยงอะไรกับตำนานของชาวซูเมเรียนโบราณหรือเปล่านะคืออันนี้เราไม่ได้หมายความว่าศาสนาคริสต์เนี่ย เขาจะเชื่อว่ามันเคยมีมนุษย์ต่างดาวลงมาทำอะไรกับมนุษย์โลกแบบนี้นะ แต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่คนเขาเขียนพระคัมภีร์ศาสนาคริสต์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้ไปรับแรงบันดาลใจอะไรมาจากเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาของอารยธรรมซูเมเรียนอะไรแบบนี้เนี่ยแหละ เพราะนอกจากไอ้มนุษย์โลกคนแรกที่ได้ชื่อว่าอดัมแล้วนะไอ้บริเวณที่อนูนากิหรือว่าเทพเจ้าของชาวเมโสโปเตเมียโบราณเขาได้มาสร้างมนุษย์อยู่เนี่ยก็คือจุดที่เรียกว่าเมืองเอเดนนะครับ นอกจากนั้นเองมันก็ยังมีเรื่องราวของตำนานการน้ำท่วมโลกเนี่ยได้ถูกจารึกต่อกันมาด้วยซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบมีอะไรคล้ายๆกับในพระคัมภีร์ไบเบิลมากเลยแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผมก็คือในเรื่องราวของอนูนากิเนี่ยมันจะเล่าประมาณว่าในบรรดาของกลุ่มเหล่าอนูนากิที่ได้สร้างมนุษย์ให้สามารถสืบพันธุ์ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอนูนากิทุกตนนะครับจะมีความชอบแบบนี้นะมันก็มีการแบบตบตีกันข้างบนเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่กลุ่มอนูนากิซึ่งเขาไม่นิยมเรื่องการให้มนุษย์เนี่ยสามารถมีลูกเองได้นะก็จะไม่ปลื้มกับการกระทำของมนุษย์อย่างมากก็เลยคิดจะกดปุ่มรีเซ็ตใหม่ด้วยการส่งน้ำนี่แหละลงมาท่วมโลกนะครับหรือมันจะมีตำนานของเมโสโปเตเมียอะไรอยู่อีกหลายอันเลยที่แบบมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจของคัมภีร์ไบเบิลเรื่องน้ำท่วมโลกได้เนี่ยแหละแต่แอดไม่รู้ว่าถ้าแอดเล่าไปแล้วมันจะวิชาการเยอะไหมเพื่อนๆอาจจะเบื่อกันก็ได้เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจจะให้แอดไปเจาะเรื่องน้ำท่วมโลกอย่างละเอียดเนี่ยนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะและเดี๋ยวถ้าคอมเมนต์มากๆแอดเห็นว่าอยากฟังกันจริงๆแล้วก็เราจะทำให้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าทีนี้เรากลับมาสู่เรื่องราวของอนูนากิดีกว่าว่าเอาแล้วถ้าหากอนูนากิมีจริงเนี่ยปัจจุบันอนูนากิได้หายไปไหนกันหมดล่ะ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็จะบอกว่าอย่างนี้ครับก็คือหลังจากที่เหล่าอนูนากิได้มาขุดแร่ทองเพื่อพอจะไปฟอกอากาศในบ้านเขาเนี่ยกลับมาบริสุทธิ์จนเขาสามารถอยู่ได้ดังเดิมแล้วใช่ไหมอนูนากิเนี่ยก็มีการเตรียมจะกลับบ้านกันครับคิดถึงบ้านกันแล้วว่างั้นเถอะแต่ว่าก่อนที่พวกเขาจะกลับไปเนี่ยพวกเขาก็มีการวางรากฐานอะไรเอาไว้ให้กับมนุษย์ก่อนนะครับให้มนุษย์เนี่ยสามารถปกครองโลกกันเองได้เพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งอนูนากิอาจจะมีความจำเป็นจะต้องลงมาขุดทองบนโลกอีกเพื่อจะไปฟอกขาวที่บ้านเขาอะนะก็จะได้ไม่ต้องมาเริ่มศูนย์ในการสร้างอาณานิคมเหมืองกันใหม่มาสร้างมนุษย์อะไรกันใหม่ไงก็ให้มนุษย์เนี่ยมีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ปกป้องดูแลดาวโลกอะไรไปซึ่งวิธีการทำก็คืออนูนากินะครับเขาก็จะเลือกมนุษย์สายพันธุ์ที่เจ๋งที่สุดจากการทดลองของพวกเขาอะสอนให้มนุษย์สายพันธุ์นั้นนะครับรู้จักการปกครองแล้วก็แจกจ่ายมนุษย์พันธุ์พวกนี้ไปประจำอยู่ตามที่ต่างๆทั่วท้องโลกครับ ให้มนุษย์เหล่านี้ได้กลายเป็นชนชั้นกษัตริย์หรือว่าชนชั้นขุนนางอะไรไปแล้วก็ไปดูแลมนุษย์ในสายพันธุ์ที่ด้อยกว่านอกจากนั้นก็ยังมีการกำหนดด้วยว่าอย่าให้พวกสายพันธุ์เหล่านี้ไปเกลือกกลิ้งข้ามสายพันธุ์อะไรกับพวกที่มันด้อยกว่าทั้งที่อนูนากิก็มาเล่นกับมนุษย์เหมือนกันนะ แต่นั่นแหละครับมันก็คงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกกษัตริย์หรือว่าชนชั้นสูงสมัยก่อนในหลายๆที่ทั่วโลกเนี่ยเขาถึงมีวัฒนธรรมในการกินตับกันเองนะครับ คืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพวกเขาเนี่ยตั้งใจจะกินตับกันเพื่อรักษาไม่ให้สายเลือดบริสุทธิ์เนี่ยมันได้ถูกปนเปื้อนนะครับผม และในโมเมนต์สุดท้ายก่อนที่อนูนากิจะจากไปนะครับอนูนากิเนี่ยก็ได้ให้มรดกกับมนุษย์เป็นพวกอารยธรรมต่างๆรวมถึงไอเดียในการสร้างเทคโนโลยีนู่นเป็นหลากหลายจนกระทั่งมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมยุคหนึ่งของประวัติศาสตร์ในการพัฒนามนุษย์เนี่ยอยู่ๆมนุษย์จากที่ร้องอุกาอุกาอยู่ตามทุ่งนะครับก็มีภาษาพูดขึ้นมามีการค้าขายบอกว่ามีศิลปะอะไรมากมายก็คือว่ากันว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายที่อนูนากิเนี่ยได้ทิ้งมรดกให้กับมนุษย์เอาไว้ตรงนี้ก่อนที่จะจากไปนะครับมนุษย์ก็เลยเกิดการพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนั่นเอง และที่สำคัญก็คือไอ้เรื่องที่มนุษย์เนี่ยมีความเชื่อในการรอคอยว่าพระเจ้าจะกลับมาใหม่จากฟากฟ้าหรือว่ารอสักยุคสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีพระศรีอานได้กำเนิดขึ้นมาเพื่อปกครองโลกนะครับก็ว่ากันว่ามันเกิดจากไอเดียความหวังของการที่มนุษย์เนี่ยได้รอให้อนูนากิหรือ AKA เอเลี่ยนผู้ที่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยกลับมาหามนุษย์ใหม่หรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นการตีความในรูปแบบหนึ่งจากไอ้ก้อนจารึกของซูเมเรียนที่เขาได้มีนักโบราณคดีไปเจอมานะซึ่งสาเหตุที่ไอ้ต้องบอกว่ามันเป็นการตีความเนี่ยก็เพราะว่าไอ้เรื่องราวข้อความที่มันได้เขียนอยู่ในจารึกเนี่ยมันมีจริงนะครับผมแต่ว่า มันจะมีแบบเขียนเป็นข้อความสั้นๆไม่ได้ซับซ้อนอะไรกันมากอะหากแต่ผู้คนที่เขาได้ไปเจอมาภายหลังอะเขาก็เอามาตีความกันเองยกตัวอย่างก็อย่างเช่นอะไอ้ที่บอกว่าลงมาจากฟากฟ้าเนี่ยมันก็จะลงมาจากก้อนเมฆหรือว่าลงมาจากยานอวกาศอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนที่ตีความไปแล้วว่ามันคือยานอวกาศเนี่ยแหละซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะ ถ้าหากจะรู้เรื่องราวความจริงได้เนี่ยเราก็ต้องไปแปลไอ้ภาษาที่มันได้เขียนอยู่ในจารึกนะออกนะครับแต่แบบแอดอ่านออกเป็นที่ไหนภาษาซูเมเรียนโบราณเราก็เลยได้ไปอ่านจากพวกภาษาที่2ภาษาที่3ที่เขาแปลมาแล้วนั่นแหละซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เขียนเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีการใส่สีตีไข่ลงไปหรือเปล่านะอย่างเช่นแบบไอ้เรื่องราวของเอเลี่ยนอะไรที่เอาเข้าไปผูกโยงกับเทพเจ้าเนี่ยมันก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นมาในยุคนี้นะดังนั้นเองเรื่องราวตำนานนี้นะครับแอดก็ขอให้เพื่อนๆได้มองว่ามันเป็นเรื่องราวตำนานสนุกๆแบบเราฟังรามเกียรติ์มหาภารตะอะไรแบบนั้นก็แล้วกันเด้อแต่ถ้าหากเพื่อนๆมีเรื่องอะไรสนใจอยากจะให้แอดไปทำมาอยากจะแอดมาเล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อและสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย